สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินแกงจืดร้อนๆครับพี่น้อง
แล้วก็พริกน้ำปลานะ
ถ้วยใหญ่ๆครับใช่ครับแล้วก็กินกับไข่เจียวราดข้าวนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็พริกน้ำปลาครับพี่น้อง กิน ไข่เจียวราดข้าวกินกับแกงจืดร้อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ
วันนี้เมนูง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
มี FC ขอมานะคะพี่น้อง
ใช่ครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องเขาขอมา หยุด
แกงจืดซดน้ำร้อนๆเลยนะคะพี่น้อง
ไข่เจียวหอมๆครับพี่น้อง
อร่อยมากนะคะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ
สุดยอดครับพี่น้อง อาหารง่ายๆครับ
ขาหมูตุ๋นยังไม่ได้ไปซื้อนะคะพี่น้องเนาะ FC ขอมาเหมือนกันรอก่อนนะคะพี่น้อง
ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันครับพี่น้อง ปีใหม่ก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับพี่น้อง สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มัน หมดไปปีนี้ให้หมดนะครับพี่น้องปี65ขอให้มีแต่สิ่งดีๆมีความสุขกันนะครับพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวไปไหนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝุ่นละอองเนาะ เดี๋ยวโควิดเดี๋ยวอะไรเยอะแยะไปหมดครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ไปเที่ยวนั้นก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้ปลอดภัยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ไม่ได้เที่ยวกันหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ปีนี้ก็ได้ไปเที่ยวนิดนึง
เราสองคนก็ได้หยุดได้เที่ยว2 วันนะคะพี่น้องได้หยุดเนาะ
ใช่ครับ บางคนพี่น้องบางคนก็มีความสุขได้ไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องเนาะ
30
มีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าเราสองคนบ้านอยู่ไกลครับพี่น้อง บ้านก็อยู่ไกลประเทศก็ไม่เปิด <laughs> ไม่ไปครับพี่น้องไม่กลับครับ เดี๋ยวดูสงกรานต์ก่อนเนาะ ว่าโควิดจะเป็นยังไงครับพี่น้อง
โควิดรอบเก่ายังไม่ทันหายรอบใหม่มาอีกแล้ว
ใช่ครับ ทางบ้านเขาก็คิดถึงเรา เราก็คิดถึงกันครับพี่น้องมีแต่โทรคุยกันเนาะ เขาก็มาหาเราไม่ได้เราก็กลับไปหาเขายังไม่ได้ครับพี่น้อง ลูกชายนี่เวลาโทรคุยกับแรงบอกว่า แม่เมื่อไรแม่จะมาเมื่อไรแม่จะมาอยู่นั่นแหละพี่น้อง นางก็บอกว่าถ้าประเทศเปิดก็กลับแล้วอะไรเงี้ยครับพี่น้องเขาบอกว่าอีกกี่วันนะแม่เขาว่า
เยอะๆเลยแกงจืด
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง ของเรามันเยอะไป ไข่เจียวหอมๆแล้วก็ ราดกับพริก น้ำปลานี่สุดยอดครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
หอมมากครับ
ไม่มีขึ้นช่ายนะคะพี่น้องไม่ได้ใส่ม้วนใส่ต้นหอมผักชีแทน เพิ่มความหอม
มีอะไรก็ ใส่ไปกินไปครับพี่น้อง อร่อยดีครับ
เป็นเมนูที่ทำง่ายเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประโยชน์เนาะกินผักครับพี่น้องกินผักกินไข่ ปีใหม่ก็ขอให้เป็น โตใหม่ใจใหม่ มีเงินมีทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆกันครับพี่น้อง
นานๆทีกินอร่อยดีนะคะพี่น้องเนาะ ต้มจืด
ไข่เจียวก็เหมือนกันเนาะ ไข่นี่ไม่รู้เป็นอะไรแล้วสองคนเหมือนกันเลยเนาะ ไม่ค่อยชอบกินมากเท่าไหร่ครับพี่น้อง นานๆจะกินทีนึงค่ะ ไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ยเป็นอาหาร ที่ทำง่ายที่สุดแล้วเนาะ โอเคไหม
ครับ
อร่อยมากจริงๆครับพี่น้อง ทำง่าย กินง่ายอยู่ง่าย อร่อยดีครับ
ซดน้ำร้อนๆนี่สุดยอดเลยเนาะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ